นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมนังนิติตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนา ทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กา เมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สี
สาธุ
เลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ เรียนเชิญทุกท่านถวายเครื่องไทยธรรมพร้อมกันครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธคารวตา ธัมมคารวตาสวากขาโต ภะคะวตาธัมโม ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระธรรม ด้วยเครื่องสักการะนี้สุทินังวัตเมธานังอาสวะกยวังนิพพานังโหตุ ทุติยมปีสุทินังวัตเมธานังอาสวะกยวังนิพพานังโหตุตติยมปี สุทินังวัตเมธานังอาสวะกยวังนิพพานังโหตุ พระมาจโลกาธิปติสัมปติกัตอัญชลียทีวรัง อายาจาทาสันติทาสตาปาลคัคคาติกา เทเสสุธัมมังอนุกัมปิมังปะทัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นิมิตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ติ ธรรมีกถาณวาระณโอกาสต่อไปนี้อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในกตัญญูกตเวทิตากถา พรรณนาว่าด้วยการรู้คุณและการทดแทนคุณ อันเป็นหลักสัจธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระชินวร ศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องสำเร็จกิจ เป็นหิตานิประโยชน์โปรดชาวเราเหล่าพุทธมามกะสาธุชนทั้งหลาย ซึ่งได้เข้ามานาการ มาสู่สถานที่แห่งนี้ อันเป็นสถานที่บำเพ็ญบุญ อันเป็นสถานที่บำเพ็ญกุศล เพราะฉะนั้นขอให้สาธุชนทั้งหลาย จงตั้งจิตจดจ่อตั้งเจตนาให้แน่วแน่ในความสงบ โดยเคารพพระสัทธรรมเทศนา ซึ่งอาตมาภาพจะได้แสดง ตามสมควรแก่เวลา ในวันนี้ทางเจ้าภาพ คือผู้ซึ่งเป็นบุตรเป็นธิดาเขยสะใภ้ หลานเหลนญาติมิตร สาธุชนคนที่เคารพนับถือทั้งหลาย ได้ปรารภการบำเพ็ญกุศลศพ ของคุณโยมแม่ร่วม รีสูงเนิน ซึ่งได้เสียชีวิตลง ในวัย102 ปี 5 เดือนกับ 8 วัน ในงานนี้ลูกๆทั้งหมด 12 คน ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ จัดงานบำเพ็ญกุศลศพ เพื่อเป็นทักษิณานุปทานกิจ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้กับคุณโยมแม่ร่วมทุกวัน วันนี้เป็นวันที่ทางเจ้าภาพ กำหนดจัดให้มีการฌาปนกิจ ก็ได้นิมนต์พระสงฆ์จากวัดวาอารามหลายวัดด้วยกัน มาฉันภัตตาหารเพลถวายผ้าผ่อนท่อนสบายไตรจีวรจตุปัจจัยไทยทาน เป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่คุณโยมแม่ร่วมในตอนเพลที่ผ่านมา ภาคบ่าย ก่อนที่จะ นำศพไปทำการฌาปนกิจ ก็จัดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนาอานิสงส์หนึ่งกัณฑ์ เพื่อเป็นการเพิ่มเติมบุญกุศลในส่วนซึ่งเป็นภาวนามัยหรือเรียกว่าบุญจากการฟังเทศน์ โดยได้นิมนต์อาตมาภาพ เป็นตัวแทนแห่งสงฆ์เป็นองค์แสดงธรรม น้อมนำเอาหลักธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาชี้แจงแสดง ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจ กับผู้ซึ่งเป็นลูกหลานๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านพระอาจารย์วินัย ซึ่งเป็นลูกคนสุดท้อง เป็นน้องคนสุดท้ายของลูกของคุณโยมแม่ล่วง ซึ่งได้เสียชีวิตโยมมารดา ไปในโอกาสในคราวครั้งนี้ ดังนั้นท่านอาจารย์พร้อมด้วยพี่น้อง ญาติญาติพร้อมด้วย ปู่ป้าน้าอาทั้งหลายก็ได้ร่วมกันจัดงาน บำเพ็ญกุศลศพเพื่อเป็นทักษิณานุปทานกิจ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับคุณโยมแม่ของตน เราเป็นพระ ก็มีโอกาสได้ ทำบุญอุทิศ ให้กับผู้ซึ่งเป็นพ่อเป็นแม่ ของเรา ในฐานะผู้เป็นพระ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราท่านตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้า ในคราวที่โยมพ่อของพระองค์เสด็จสวรรคต พระพุทธเจ้าก็จัดงานถวายพระเพลิงศพ ให้กับโยมพ่อของพระองค์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเนติเป็นแบบอย่าง ให้กับเราผู้ซึ่งเป็นพระรุ่นหลัง เมื่อมีโอกาสก็ได้จัดงานศพให้โยมพ่อโยมแม่ของตนเอง ท่านอาจารย์ก็ถือว่า ได้ทำหน้าที่ของความเป็นลูก จนตลอดชีวิตจนโยมแม่เสียชีวิตไป ได้ทราบว่าโยมแม่ป่วยมานาน ท่านอาจารย์ก็หลังจาก ตอนบ่ายก็จะเข้าไป บ้าน ไปเฝ้าโยมแม่ไปดูโยมแม่ ไปทำหน้าที่ของคนที่เป็นลูก ตอบแทนคนที่เป็นแม่ของตนเอง มิใช่แต่พวกเราท่านอาจารย์จะทำดอก แม้พระองค์อื่น ผู้ซึ่งมีโยมแม่อยู่ ก็เคยทำ และทำจนเป็นที่ยอมรับของคนทั้งหลาย ดังที่มีเรื่องจริงซึ่งปรากฏขึ้น ในจังหวัดบุรีรัมย์ มีท่านพระอาจารย์รูปหนึ่งเป็นเจ้าอาวาส โยมแม่ของท่านป่วย ท่านก็ทำหน้าที่ของคนที่เป็นลูกถึงแม้ว่าจะเป็นพระ บิณฑบาตมาได้ท่านก็จะเอาอาหาร ไปให้กับโยมแม่ของท่านทุกวัน เพราะว่าโยมพ่อของท่านเสียชีวิตไปก่อนนั้นแล้ว หลังจากที่เอาอาหารไปให้เสร็จ ท่านก็จะดูแลโยมแม่ของท่าน เช็ดเนื้อเช็ดตัว อาบน้ำให้กับโยมแม่ของท่าน ปูที่หลับที่นอนให้กับคุณโยมแม่ของท่าน คนทั้งหลายก็พากันโพลธนา ว่ากล่าวว่าเป็นพระยังไง บิณฑบาตแล้ว ก็เอามาให้โยมแม่ของตัวเอง บิณฑบาตแล้วก็มาอาบน้ำมาเช็ดตัวมาปูที่หลับที่นอน ให้กับโยมแม่ของตนเอง พากันโพลธนาว่ากล่าวตำหนิติเตียนต่างๆท่านก็กล่าวว่าในสมัยครั้งพุทธกาล ก็เคยมีพระซึ่งเคยไปบิณฑบาตมาได้ แล้วก็ไปให้โยมแม่กินเป็นประจำเหมือนกัน ความรู้ถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็บอกว่าการทำหน้าที่ของความเป็นลูกมันถูกต้องแล้ว ถึงแม้ว่าจะเป็นพระ เราก็สามารถบิณฑบาต มาให้แม่ของตนเองกินได้ เป็นอนามัตถบิณฑบาต เรียกว่าบิณฑบาตชนิดนี้พิเศษกว่าบิณฑบาตอย่างอื่น ซึ่งตามปกติพระบิณฑบาตมาแล้ว ไม่สามารถจะให้บุคคลอื่นได้ ก่อนที่ตัวเองจะขบฉัน ถ้าตัวเองขบฉันแล้วสามารถให้ใครก็ได้ แต่เป็นกรณีพิเศษท่านเรียกว่าอนามัตถบิณฑบาต บิณฑบาตที่พระสงฆ์ให้มาสามารถที่จะ มอบให้แก่ผู้ซึ่งเป็นพ่อเป็นแม่กินก่อนทั้งที่ตัวเองยังไม่ได้ฉัน โดยไม่ปรับเป็นอาบัติ อันนี้ก็เป็นชี้ให้เห็นว่า พระสงฆ์ได้รับ ก็เป็นกรณีพิเศษเกี่ยวกับเรื่องการบิณฑบาตแล้วให้แก่โยมพ่อโยมแม่กินได้โดยไม่ต้องรอให้ตัวเองกินก่อน ตัวเองจะกินทีหลังหรือกินพร้อมกันก็ไม่เป็นไร ไม่ถือว่าปรับอาบัติภิกษุรูปนั้น พระรูปนี้ก็เช่นเดียวกัน บิณฑบาตมาได้ก็เอาไปให้กับโยมแม่กินทุกวัน กินเสร็จก็อาบน้ำเช็ดตัวปูที่หลับที่นอน ซักผ้าถุง ผ้าซิ่นให้กับโยมแม่ของตนเอง พระเจ้าพระทั้งหลายซึ่งอยู่ในการปกครองของท่านท่านเป็นเจ้าอาวาส พากันรังเกียจ เป็นพระซึ่งประพฤติตัวไม่เหมาะสม ไปจับผู้หญิงไปจับของใช้ของสอยผู้หญิงเช่นผ้าถุงเหล่านี้เป็นต้น ท่านทราบข่าวท่านก็ประชุม พระลูกวัดของท่าน บอกว่าถ้าท่านทั้งหลายรังเกียจผมในข้อนี้ ผมก็จะลาออกจากความเป็นเจ้าอาวาส เลิกเป็นพระสังฆาธิการขอเป็นพระธรรมดา แต่ว่าผมขอสักอย่างหนึ่งว่า หลังจากที่บิณฑบาตมาแล้วผมก็จะเอาไปให้แม่ของฉันเหมือนเดิม แล้วผมก็จะไปซักที่ หลับที่นอนปูเสื่อสาดอาสนะ ซักผ้าถุงให้กับโยมแม่เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้กับโยมแม่เหมือนเดิม พระทั้งหลายก็ยอม อยู่มาวันหนึ่ง โยมแม่ป่วยหนัก อาจารย์ก็เลยอุ้มโยมแม่ใส่รถไปโรงพยาบาล พอไปถึงโรงพยาบาลก็อุ้มโยมแม่ ขึ้นโรงพยาบาล คนทั้งหลายตกอกตกใจ เห็นพระอุ้มผู้หญิงวิ่งมาดูกัน ในนั้นก็มีนักข่าวด้วย ถือกล้องมาถ่ายรูปพระอุ้มผู้หญิง แล้วก็ไปถามว่า เป็นพระทำไมอุ้มผู้หญิง ท่านก็บอกว่า ถ้าลูกไม่อุ้มแม่แล้วใครจะอุ้ม เรามีกันเพียงแค่สองคนคือแม่กับลูก เพราะฉะนั้นหน้าที่ของคนที่เป็นลูกก็คือการดูแลแม่ของตนเองพ่อของตนเอง เราพ่อของเราก็เสียแล้วพี่น้องคนอื่นก็ไม่มี ดังนั้นหน้าที่อุ้มแม่จึงเป็นหน้าที่ของเรา ภาพอันนี้คำพูดอันนี้ลงหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่ง พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในสมัยนั้น รัชกาลที่ 9ท่านได้อ่านข่าวท่านได้เห็น ท่านก็ บอก ยกย่องพระรูปนี้แปลว่าเป็นลูกตัวอย่าง เป็นแบบเป็นอย่างแก่ลูกทั้งหลายว่าลูกทั้งหลายนั้นจะต้องดูแลพ่อดูแลแม่ ถ้าไม่ดูแลพ่อดูแลแม่แล้วจะไปดูแลใคร เพราะพ่อแม่นั้นเป็นบุคคลผู้มีอุปการะคุณ ซึ่งท่านเรียกว่าเป็นอุปการี แปลว่าบุคคลผู้ทำอุปการะก่อน ลูกทุกคนได้รับการดูแลอุปการะจากคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก่อน ท่านเคย ทำให้เราเกิดท่านเคยป้อนข้าวป้อนน้ำให้แก่เราท่านเคยใส่เสื้อใส่ผ้าให้แก่เราท่านเคยปูที่หลับที่นอนให้แก่เราท่านเคยพยุงเรา ให้เดินไปในสถานที่ต่างๆได้สามารถ เราก็ทำตอบแทน การทำตอบแทนนี่เราจะตอบแทนท่านได้ก็คือการที่เรารู้คุณ ของท่าน ซึ่งเรียกว่ากตัญญู แปลว่าการรู้คุณ กตเวที แปลว่าการแทนคุณ เพราะฉะนั้น ลูกคนใดมีโอกาสได้รู้คุณ และการทดแทนคุณ ของผู้ซึ่งเป็นพ่อเป็นแม่นั้น ถือว่าเป็นเครื่องหมายของคนดี พ่อแม่เคยอาบน้ำให้เราเราก็อาบน้ำแทนท่านในเวลาท่านอาบน้ำเองไม่ได้ในเวลาที่ท่านเจ็บป่วย พ่อแม่เคยป้อนข้าวเรา พอท่านแก่ชรามา ท่านกินข้าวเองไม่ได้ลูกก็เป็นคนป้อนข้าวให้แก่ท่าน พ่อแม่เคยใส่เสื้อใส่ผ้าให้กับเรา เราก็ใส่เสื้อใส่ผ้า ให้แก่ท่านในเวลาที่ท่านเจ็บป่วย พ่อแม่เคยปูที่นอนให้แก่เราแขวนอู่ให้แก่เรา แก่ชรามาพ่อแม่ปูเองไม่ได้เราก็ปูให้แก่ท่าน การทำเหล่านี้เรียกว่าเป็นการรู้คุณ และเป็นการทดแทนคุณ การรู้คุณและการทดแทนคุณชื่อว่าเป็นความกตัญญูกตเวทิตาคุณ มีจึงมีคำคำหนึ่งเป็นบทกวีคำกรว่า กตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนัก นี้เป็นหลักคนดีมีครบถ้วน ตอบแทนท่านให้งามตามสมควร คนดีล้วนย่อมยึดมั่นกตัญญู เพราะฉะนั้นการที่ลูกหลาน ของคุณโยมแม่ร่วมลีสูงเนินได้ทำการบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับแม่ของตนจึงถือว่าเป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวที และความกตัญญูกตเวทีนี้แหละเป็นเครื่องบ่งบอกว่าเป็นคนดีดังบทบาลีที่ได้อัญเชิญมาเป็นนิเขปบทณเบื้องต้นว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาความกตัญญูกตเวทีเป็นนิมิตเป็นเครื่องหมายของคนดีดังนี้แล แสดงพระธรรมเทศนาในกตัญญูกตเวทิตากถา พรรณนาว่าด้วยความกตัญญูคือการรู้คุณและกตเวทีการทดแทนคุณมาเห็นสมควรแก่เวลาขออัญเชิญพระสัทธรรมเทศนาลงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติ เตสังวูปสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติ เตสังวูปสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติเตสังวูปสโมสุโข เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเม